สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับ Onmyoji The Card Game นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Tesso ชิกิงามิตัวใหม่ที่มาในแพ็คใหม่ล่าสุดครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังถือเป็นน้องใหม่ใน deck ทอยเต่าด้วยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ deck ทอยเต่าเนี่ยมีอะไรให้เล่นมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเทซโซนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough.
สำหรับเทซโซนั้นถือเป็นหนึ่งในชิกิงามิที่มีการ์ด combat ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับชิกิงามิประเภททอยเต่าด้วยกันนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยเทซโซยังสามารถเพิ่มความสามารถให้แก่การ์ด combat เหล่านั้นทำให้ตัวของเทซโซเองเนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปยืนบน combat zone ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเลยครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับการ์ดใบแรกของเทซโซกันเลยดีกว่าครับ โดยเรานะครับจะเริ่มต้นกันที่การ์ดชิกิงามิของเทโชครับ โดยความสามารถของเทโชก็คือทุกครั้งนะครับที่เทโชมีการเลื่อนระดับเลเวลเนี่ยก็จะมีการมอบการ์ด Lucky Con นะครับเข้ามือเราจำนวน 1 ใบด้วยกัน โดยความสามารถของการ์ด Lucky Con นะครับก็คือเราสามารถที่จะกดใช้งานการ์ดใบนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ดวงไฟในครั้งแรกของ turn นะครับ และหากในขณะที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้ และมีการทอยเต๋าได้ 4 แต้มขึ้นไปนะครับ จะทำการคืนการ์ด Lucky Con เข้ามือเราอีก 1 ใบครับ มาต่อกันที่การ์ดใบแรกของ deck นะครับ เป็นการ์ด combat ที่มีชื่อว่า Wreck in Well ครับ โดยความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับก็คือหากเราทำการใช้งานการ์ดใบนี้โจมตีตรงเข้าสู่ผู้เล่นได้ จะทำการมอบการ์ด Lucky Con เข้าสู่มือเราจำนวน 1 ใบ นอกจากนี้นะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีและโล่อย่างละ 1 หน่วย ให้แก่เทโชในการโจมตีครั้งนั้นอีกด้วยครับ การ์ดใบต่อมานะครับเป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Money Maker ครับ โดยหากเรานะครับมีการกดใช้งานการ์ด Lucky Con ในขณะที่เทโชเนี่ยอยู่ในร่างฟอร์มนี้นะครับ เทโชที่อยู่ในร่างฟอร์มนี้ก็จะทำการกระโดดขึ้น Combat Zone และทำการโจมตีตรงเข้าสู่ผู้เล่นศัตรูทันที โดยไม่สนว่าจะมีชิกิงามิของศัตรูอยู่บน Combat Zone หรือไม่ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะแสดงผลเพียงแค่ครั้งละ1 turn เท่านั้นครับ การ์ดใบต่อมาเป็นการ์ด combat ที่มีชื่อว่า Bling Bling ครับ โดยความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือ หากเรามีการกดใช้งานการ์ด Lucky Con จะเพิ่มพลังโจมตีจำนวน 1 หน่วยให้แก่การโจมตีครั้งนั้นของเทโช นอกจากนี้นะครับก็จะทำให้เทโชเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายจากการถูกสวนกลับอีกด้วยครับ การ์ดใบต่อมาเป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Mount Treasure ครับ โดยความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือจะทำการเปลี่ยนการ์ด Lucky Con ที่อยู่ในมือของเราให้มีความสามารถในการ trigger หรือว่ากลายเป็นการ์ดกับดักนั่นเองครับ ซึ่งความสามารถของการ์ด trigger นะครับก็คือเมื่อใดก็ตามครับที่เทโชเนี่ยได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีเนี่ยการ์ด Lucky Con ก็จะแสดงผลทันที โดยจะทำให้เทโชนะครับไม่ได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีครั้งนั้นครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ด Combat ที่มีชื่อว่า Scam ครับ โดยความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับก็คือหากเรามีการกดใช้งานการ์ด Lucky Con แล้วใช้งานการ์ดใบนี้ จะทำให้เรานะครับสามารถที่จะฆ่าชิกิงามิศัตรูได้เลย ไม่ว่าศัตรูตัวนั้นจะมีพลังชีวิตหรือโล่เหลืออยู่เท่าไหร่ก็ตามครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Never Too Much Money ครับโดยความสามารถของการ์ดฟอร์มใบนี้ก็คือทุกครั้งนะครับที่เรามีการกดใช้งานการ์ด Lucky Con จะทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังชีวิตอย่างละ1หน่วยให้แก่การ์ดฟอร์มใบนี้ครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด spell ระดับ SSR ที่มีชื่อว่า Windfall ครับโดยความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือจะดึงการ์ด Lucky Con ที่อยู่ในมือจำนวน 3 ใบออกมาใช้งานครับ โดยจะสร้างความเสียหายไปให้แก่ชิกิงามิของศัตรูที่อยู่บน Combat Zone แต่หากไม่มีก็จะทำการโจมตีตรงเข้าสู่ผู้เล่นเลยทันที โดยการ์ด Lucky Con 1 ใบนะครับจะสร้างความเสียหายจำนวน 3 damage หากมีการ์ด Lucky Con 3 ใบก็จะสร้างความเสียหายรวมสูงสุดถึง 12 damage ด้วยกันครับ แล้วก็มาถึงการ์ดใบสุดท้ายนะครับ เป็นการ์ด Evolve ของ Tesso ที่จะมอบการ์ด Lucky Con เข้ามือเราทันที 1 ใบเมื่อทำการกดใช้งาน ส่วน Luck Evolve นะครับก็จะมีความสามารถในการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานการ์ด Lucky Con ใบแรกของ turn ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ดวงไฟ นอกจากนี้นะครับการกดใช้งานการ์ด Lucky Con 1 ใบเนี่ยก็จะทำการเพิ่มพลังโจมตี 1 หน่วยให้แก่ Tesso และทำให้ Tesso นะครับสามารถที่จะขึ้น combat ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ดวงไฟอีกด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับความสามารถของการ์ดแต่ละใบของเทโชจะเห็นได้ว่าสามารถที่จะใช้งานได้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งปัญหาเดียวสำหรับการเล่นเทโชให้เก่งได้นั้น นั่นก็คือเราจะต้องมีดวงนั่นเองนะฮะ ซึ่งการนำไปเล่นร่วมกับ deck ชิกิงามิประเภททอยเต่าตัวอื่นๆเนี่ยก็จะดีมากๆครับ โดยเฉพาะยามะอุซงิที่ช่วง late game จะทำให้เราเนี่ยสามารถทอยได้ 6 เต๋ารัวๆก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็น combo ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวล่ะครับ และสุดท้ายนี้นะครับหากใครที่ชื่นชอบคลิปของเทโชรวมไปถึงคลิปของชิกิงามิตัวอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Onmyoji The Card Game ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
わいは銭集めが好きやけど、それにも道理っちゅうもんがある。